กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นค่ะคุณผู้ชมที่ต้องบอกได้เลยค่ะว่าทำเอาแฟนๆนางงามเนี่ยต่างก็อยากใส่ใจกันอีกแล้วนะคะเมื่อทางด้านของ มิสแกรนด์โคโซโว ค่ะคุณผู้ชมได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งค่ะหลังจากที่เวทีการประกวด Miss Grand International ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะได้มีการประกวดเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้สาวงามค่ะในการคว้ามงกุฎนะคะตำแหน่ง Miss Grand International ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะนั่นก็คือทางด้านของสาวงามจากประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมโดยล่าสุดนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของ Miss Grand Kosovo ค่ะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Instagram ส่วนตัวของเจ้าตัวเองค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยแปลเป็นไทยเอาไว้นะคะว่าคุณเนี่ยอาจจะจ่ายเงินเพื่อให้ชนะได้ก็จริงแต่ถึงจะจ่ายไปเท่าไหร่คุณก็จะไม่มีวันชนะใจคนดูได้เหมือนฉันนั่นเองค่ะโอ้โหงานนี้เนี่ยก็ไม่รู้นะคะว่าทางด้านของ Miss Grand Kosovo เนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวสื่อถึงใครหรือสื่อถึงอะไรหรือเปล่าโดยทางด้านของเพจดังค่ะอย่างฉันชอบดูนางงามนะคะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึง Miss Grand Kosovo นั่นเองค่ะที่ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวนะคะโดยบอกว่าใหญ่โคโซโวออกมาโพสต์แบบนี้เนี่ยจะสื่อถึงอะไรนางเนี่ยคงเสียใจมากไม่เข้ารอบเลยนะคะแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่เข้ารอบแต่หนูเนี่ยก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะลูกแฟนนางงามทั่วโลกรู้จักหนูมากขึ้นพร้อมกันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ยังได้มีรูปภาพของ Miss Grand Kosovo ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะพร้อมกับมีข้อความที่เธอเนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้นะคะแล้วมีการแปลเป็นไทยเอาไว้อีกด้วยค่ะคุณผู้ชมและนอกจากนี้นะคะทางด้านของเพจดังอย่างฉันชอบดูนางงามเนี่ยก็ได้มีการคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะเป็นรูปภาพของข้อความที่ Miss Grand Kosovo เนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมพร้อมกับบอกนะคะว่าเพราะทุกวันเนี่ยคือ final ยกเว้นรอบ final ซึ่งงานนี้เองคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆนางงามหลายต่อหลายคนค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะบางก็บอกว่าจริตแรงมากพอเดินเนี่ยพี่นึกว่าน้องหลับในมันทุกที่ทุกเวลายกเว้นบนเวทีบางก็บอกนะคะว่านี่งงนะนึกว่าจะสับสับบางก็คอมเมนต์นะคะบอกว่านางเนี่ยว่ามิสโหวตเปล่าแกบางก็บอกนะคะว่านางเนี่ยคงไม่ได้หมายถึงคนมงหรอกน่าจะหมายถึงโหวตแล้วเข้านะคะบางก็บอกค่ะว่าเอาจริงนี่ชอบหุ่นนางมากแต่ต้องยอมรับนะว่า performance นางไม่ได้เลยเหมือนมาเอายอด engage เฉยๆนะคะและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆนางงามนั่นเองนะคะแต่ว่าใดๆค่ะคุณผู้ชมงานนี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจกันไปนะคะว่างานนี้เนี่ยทางด้านของ Miss Grand Kosovo ปี สองพันยี่สิบห้า ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวนะคะจะสื่อถึงอะไรหรือสื่อถึงใครหรือเปล่าค่ะหลังจากที่มีการประกวดเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะงานนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งละค่ะ